ความปรารถนาของเหล่าเทวดาต้องการมาเกิดเป็นมนุษย์แต่ส่วนมากตกนรก บางทีได้เกิดเป็นมนุษย์ร่ำรวยเจริญแต่ไม่พบพระรัตนตรัย ไปสู่สุคติแต่ไม่พบลาภอันประเสริฐ สัตว์ในนรก ร้องแรกแหกกระเชออ้าปากขึ้นได้แต่ละคำร้องปรารถนาอยากจะเกิดเป็นมนุษย์ ไม่มีสัตว์ในในนรกตนใดปรารถนาขึ้นสวรรค์ โสหังนูนะอิโตคันตวาโยนิงลัทธามนุสิงวะทัญญูศีลสัมปันโนกาหามิกุสลังพหู ข้าพเจ้าได้เกิดเป็นมนุษย์พ้นจากนรกแล้ว จะเป็นผู้รู้จักฟังดีๆ ในมีคำว่าวะทัญญู แปลว่าผู้รู้จักฟัง จริงๆแล้วเบื้องหลังของเราในบางคนอาจจะมาจากนรก บางคนอาจจะมาจากสวรรค์ บางคนก็อาจจากมนุษย์สู่มนุษย์โกลังโกละจากตระกูลสู่ตระกูล บางคนสอนง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ นั้นแสดงว่าเกิดมาเป็นมนุษย์นี่ได้ปฏิบัติธรรมมานานแล้ว ตายแล้วมาเกิดอีกบ่อยากไปสวรรค์